เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมไปดูนางร้ายหน้าสวยคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับคุณเมสิรินนะคะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะเปิดตัวแฟนแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
คุณเปิดตัวแฟนใหม่หนุ่มตี๋ดีกรีนายแบบนะคะเป็นยัง่ไงล่ะคุณนะคะ
อา ค่ะ
เรียกได้ว่าคนนี้นะคะเป็นนางเอกของวิกหมอชิต
นางร้ายนางร้ายนะ
นางร้ายนางดิฉันก็พูดนาง
ค่ะ อ่า
ร้ายไปนะคะเมสิรินคนนี้นี่คนนี้เนี่ยแฟนคนนี้แหละดีกรีนายแบบนะคะหนุ่มตี๋คุณผู้ชมค่ะที่ต้องบอกว่าโอ้โห หลายคนก็แบบตกใจแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์หลังจากที่เธอนั้นเนี่ยโสดเป็นเวลายาวนานนะคะตอนนี้มีรักครั้งใหม่เปิดตัวไปหมาดๆได้ลงรูปคู่กันแบบนี้คุณมีการโอบแบบนี้นะคะหนุ่มตี๋หน้าตาดีหล่อระดับพระเอกเบื้องต้นเนี่ยไปสืบเสาะหาข้อมูลมาทราบว่าหนุ่มคนนี้เป็นชาวจีนค่ะคุณมีนามว่าพอช
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ คือ น้องพอสคือล่าสุดน้องพอสเนี่ยตกใจกับข่าวนี้มากน้องพอสบอกว่าการสื่อสารของพี่ๆสื่อเนี่ยขอบคุณที่เอ็นดูแต่พอสเป็นคนไทยเป็นคนไทยสัญชาติไทยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมีเชื้อสายจีนแต่ไม่ใช่คนจีนน้องพอสสามารถพูดภาษาไทยได้
ค่ะ อ่ะ เออ อ่ะ เออ คือเอาอย่างนี้ไหมคือเรามองเห็นเนี่ยเพราะว่าคนจีนแน่นอน
อ่ะ ค่ะ
ต้องหนีห่าวแล้วพอเราเห็นหน้าตาโครงหน้าแล้วก็ลุกแบบในแบบอย่างนั้นไง
ใช่ ใช
ฉันก็ว่าคนจีนละคุณ
่ อืแต่ว่าเป็นคนไทย
นะคะเป็นหนุ่มไทย
คบหาดูใจกันและก็ต้องบอกแบบนี้น้องฝนรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยขอเมาส์นิดหนึ่ง
นะคะ จ้ะ อ่ะ
มันมีคนไปขุดคุยมา
ว่า
น้องพอสเนี่ยเคยเป็นอดีตคนรักเก่าของพิธีกรสาวชื่อดังช่องหนึ่ง
เล็กซี่ขยี้ดาราหรือเปล่าอ๋อเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใคร
ช่องสถานีตัวเดียว
อุ๊ย
เออ
เอา
นะหลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันเลยตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่เลิกกับแฟนสาวคนนี้เลยนี่
ค่ะ อ่ะ เอา
แล้วน้องเมย์มายังไงเมย์ศิรินมายังไงหลายๆคนก็บอกว่าคบซ้อนหรือเปล่าจ้าน้องพอสแบบนี้
เอายังไงเนาะนะคะแต่ก็ลงรูปไปแล้วนะคะเหมือนการเปิดตัวนะที่สำคัญเนี่ยประเด็นก็คือตูมตามยุทธนาอดีตแฟนของเมย์เนี่ยก็มาคอมเมนต์ด้วย
อื ม ใช่ ค่ะ ค่ะคอมเมนต์ว่าอะไร
congratulation ด้วยเมย์รอดแล้วโว้ย อย่างนี้
รอดในความโสดใช่ไหม่
ใช รอดในความโสดเพราะโสดมานาน
อ๋อชอบชื่นชอบอย่างหนึ่งคือแฟนเก่าแล้วสามารถเข้าไปคุยหรือว่าสามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้
ค่ะ เป็นเพื่อนกัน
คือเป็นแฟนเก่าเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนกันได้อันนี้ถือว่าดีเนาะ
เป็นเพื่อนกันได้ ดี
ถือว่าดีเพราะรู้สึกว่าการเป็นแฟนกันหรือว่าการที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ยความสัมพันธ์แบบเพื่อนความสัมพันธ์แบบพี่น้องยังคงอยู่ได้เนี่ยถือว่าคุณเก่งคุณเยี่ยมมาก
ค่ะ อ่ะ ถูกต้องนะคะอ่ะก็นำมาฝากกันแต่ว่าประเด็นที่พูดไปเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเดี๋ยวเรามาเมากันอีก
อื ม ค่ะ เดี๋ยวเมาให้ฟังคุณผู้ชมน้องเมย์ถ้าน้องเมย์ดูอยู่นะจ๊ะฝากด้วยเพราะว่าพี่เล็กซี่เนี่ยพยายามติดต่อน้องเมย์เพราะคิดถึงน้องเมย์มากเคยเจอน้องเมย์ตั้งแต่เล่นภาพยนตร์อ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
เคยเจอตั้งแต่น้องตอนเป็นเด็กน้อยอะตอนนี้โตแล้วอะแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจออีกเลยเห็นว่าจะไปเซ็นสัญญากับทางช่องใหญ่ช่องหนึ่งด้วย
โอ้โห อ่ะ โอเคถ้างั้นเราต้องไปอัปเดตอีกหนึ่ง
อืม ใช
นะคะ
่